สวัสดีครับน้องๆวันนี้ผมจะมาทำฟอร์ม Payment นะครับ จะทำเป็นพื้นฐานให้น้องๆได้ศึกษานะครับว่าการเบิก Payment แต่ละงวดเขาทำกันยังไงนะครับ ในกรณีนี้นะครับ พวกราคาที่ผมใส่ไว้ในหน่วยราคาหรือหน่วยของค่าแรงหน่วยของ วัสดุ ซึ่งเป็นการสมมุติตัวเลขขึ้นนะครับมันไม่ใช่ เป็นตัวเลขจริงว่าเดี๋ยวน้องๆไปดูว่าราคาแต่ละหน่วยทำไมมันเยอะจังทำไมมันไม่ตรงอะไรพวกนี้นะครับเป็นการสมมุติเพื่อที่จะทำคลิปให้กับน้องๆดูนะครับเพื่อเป็นพื้นฐานว่าตารางในการทำตาราง Payment หรือการเบิกแต่ละงวดนะครับว่าเวลาเราทำงานเสร็จแต่ละเดือนเราก็ต้องเอาผลงานของแต่ละเดือนเนี่ยไปเบิกกับเจ้าของ owner หรือเจ้าของโครงการนะครับในแต่ละเดือนนั้นๆที่เราจะเบิกนะครับว่า เดือนไหนที่ทาง consult ให้เราทำ Payment ส่งอาจจะเป็นวันที่ 25 ของทุกๆเดือนอะไรพวกนี้ ก่อนที่จะสิ้นเดือนเหลืออีก 5 วัน 6 วันเขาจะได้มีเวลาตรวจก่อนที่เขาจะส่ง ตัว Payment ตัวนี้นะครับไปให้กับ Owner อีกทีเพื่อที่จะ Owner ทำ เช็คสำหรับจ่ายให้เราแต่ละเดือนนะครับในกรณีที่เราเบิก ผลงานแต่ละเดือนนะครับ เพื่อที่จะได้นำเงิน เหล่านั้นมาใช้จ่ายในโครงการเช่น ค่าแรงนะครับค่าของหรือค่าอื่นๆนะครับจิปาถะนะครับเบ็ดเตล็ดค่ารถค่าน้ำมันค่าบ้านเช่าอะไรพวกนี้นะครับถ้าเราไม่เบิกเราก็ไม่มีเงินหมุนเวียนนะครับเพราะฉะนั้น ในการทำ Payment แต่ละงวดนะครับจะประกอบด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้น้องๆไปทีละ step นะครับเพื่อเป็นพื้นฐานนะครับไม่ได้อธิบายทุกระบบจะอธิบายเฉพาะระบบไฟฟ้าที่จริงผมทำไว้ มีหลายระบบระบบ sanitary แล้วก็ระบบสปริงเกอร์ระบบ air condition อะไรตรงนี้แต่ว่าผมจะยกตัวอย่าง ทำให้น้องๆพอได้ศึกษานะครับเป็นแค่ระบบไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับเป็นอาจจะแค่ item เดียวของระบบไฟฟ้านะครับเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อให้น้องๆได้ศึกษาเป็นพื้นฐานและได้ไปศึกษาต่อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆเห็นตัวเลขนะครับมันเป็นตัวเลขสมมุตินะครับ โอเคนั้นเราไป ดูการทำไอตัวฟอร์ม Payment กันเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ฟอร์มตัวนี้ซึ่งจะเป็น BOQ BOQ ก็หมายถึงว่า เวลาเรารับแบบจาก owner นะครับมันถึงว่าเจ้าของโครงการนั้นๆที่เราไปประมูลนะครับ ไปรับแบบมาเพื่อมาทำราคา และพอทำราคาก็คือต้องเอามาใส่ใน BOQ ซึ่งใน BOQ พวกนี้นะครับ คือนี่คือทาน BOQ เพื่อเสนอราคาแข่งขันกับเจ้าอื่นๆนะครับอะไรประมาณนั้น สมมุติว่าเราประมูลราคาและเราได้ราคาในโปรเจกต์นั้นๆมา ทีนี้ เวลาเราทำการทำงานแต่ละเดือนนะครับ ผลงานแต่ละเดือนเราต้องเบิกแต่ละเดือนนะครับ ก็เรียกว่าได้เอาเงินมาหมุนเวียนในโครงการมาใช้จ่ายในโครงการ เช่น ค่าแรงลูกน้องนะครับค่าของที่เราสั่งมา ทำงานในแต่ละเดือนนะครับ เพราะนั้นในแต่ละเดือนเราก็จะทำการเบิกเงินนะว่าผลงานเราทำไปกี่เปอร์เซ็นต์ 10% 15% ของมูลค่างานทั้งหมดอะไรประมาณนั้นนะครับ เราก็จะ ทำการ ทำฟอร์มก็เรียกว่าเป็นฟอร์มอีกฟอร์มหนึ่ง ซึ่ง เราเรียกว่าเป็นฟอร์มของ Payment นะครับ ซึ่งฟอร์ม Payment พวกนี้ก็ ทำ ขึ้นมาอีก เขาเรียกว่าอีกฟอร์มหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมี รูปร่างไม่แตกต่างเท่าไหร่นัก แต่เพิ่มเติมในช่องเข้ามาเช่น ยอดเบิกงวดนี้นะครับ แล้วก็ยอดเบิกสะสมถึงงวดที่แล้วนะครับแล้วก็มีอะไรยอดเบิกสะสมถึงงวดนี้ยอดคงเหลือนะครับ แล้วก็หมายเหตุส่วนตัวนี้นะที่เราจะทำนะครับไอตัวผลตาราง แสดงการเบิกผลงาน หรือเขาเรียกว่า Payment ในแต่ละเดือนที่เราจะทำส่งพวกควบคุมงานนะครับ ว่าเราจะทำพวก ฟอร์มที่จะทำการเบิกนะครับ มันจะไม่ตายตัวนะครับ พวกฟอร์มพวกนี้เราจะไม่ตายตัว เราจะเอายอดเงินไปไว้ช่องตรงไหนก็ได้สลับกับไอ้พวกนี้เอายอดเงินของสะสมของงวดที่แล้วมาไว้สลับกับยอดเงินเบิกงวดนี้อะไรพวกนี้นะครับ ในตารางหัวข้อพวกนี้สามารถยกย้ายเปลี่ยนแปลงได้มันเพื่อสลับที่ได้แล้วแต่ คนทำที่เขาสะดวกนะครับ ส่วนผมจะทำให้ น้องๆดูก็จะเป็นสไตล์ผม ผมจะทำแบบฟอร์มแบบนี้ ทีนี้แบบฟอร์มนะครับ ที่จริงถ้าเราดูเนี่ยแบบฟอร์มพวกรายละเอียดหัวข้อต่างๆ พวกนี้นะครับ มันจะเหมือนกับในแบบฟอร์มของ BOQ นะครับ ทีนี้ผมก็กำลังจะบอกน้องๆว่า เราใช้แบบฟอร์ม BOQ แล้วมาดัดแปลงอีกนิดหน่อยนะครับ มีถ้าเราดูรายละเอียดในลำดับของ แบบฟอร์มของ BOQ นะครับ มันก็จะมี หัวกระดาษนะครับ พวกหัวกระดาษตรงนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาซึ่งที่ผมเคยทำให้ดูในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ในการคิดราคานะครับก็มีอะไรบ้าง มีชื่อของโครงการ มีเจ้าของ มีชื่อโปรเจกต์แล้วก็ พวกก็เรียกว่าเสนอโดยใครที่ทำราคาอะไรพวกนี้นะครับ ก็เขียนไปนี่ผมสมมุติบริษัท ABCB อะไรพวกนี้นะครับ เสนอโดย คุณแซดอะไรกันเนี้ยคือชื่อของผู้ที่ทำราคาก็ใส่ไปในนี้ได้นะครับทีนี้หัวข้อนะครับในหัวข้อพวกนี้นะครับเรายกมาได้เลยนะครับเราเอาไอตัวฟอร์มตัวนี้ไปทำเป็นฟอร์มของ Payment ได้ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นหรือน้องๆสังเกตเห็นเนี่ยหัวข้อมันก็ยังเหมือนเดิมปริมาณหน่วยนะครับส่วนตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้ นะครับหัวข้อตรงนี้มันเริ่มเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับถ้าเปลี่ยนไปนิดหน่อยยังไงถ้าเราดูจากตัวนี้ มันก็จะมีเพิ่มคำว่ามูลค่างานตามสัญญานะครับมีราคาต่อหน่วยโผล่ขึ้นมานะครับส่วนค่าวัสดุค่าแรงรวมและก็มูลค่างานพวกนี้เราก็เอามาจากตัว BOQ นะครับเวลาเรา จะดัดแปลงอะไรพวกนี้นะครับ ราคาต่อหน่วยเราก็คงไว้สมมุติว่าตัวนี้เราไม่ใช้นะครับตัวนี้เราไม่ใช้เราก็ลบทิ้งไปนะครับเพราะเราใช้ราคาต่อหน่วยของ ค่าวัสดุกับราคาต่อหน่วยของค่าแรงนะครับแล้วทีนี้ สองตัวนี้นะครับเราก็เอามารวมอยู่ในอีกช่องหนึ่งนะครับถ้าเราสังเกตเห็นนี่คือ ค่า วัสดุต่อหน่วยนะครับและนี่คือค่าแรงต่อหน่วยนะครับที่เรายกมาจากในตาราง BOQ ก็คือค่าวัสดุต่อหน่วยแล้วก็ค่า แรงต่อหน่วยนะครับยกมาใส่ตัวนี้นะครับแล้วผลรวมนะครับผลรวมก็คือเอามาบวกเอาสองช่องนะครับก็คือค่าวัสดุกับค่าแรงนะครับ มาบวกกันก็จะได้เป็น ผลรวมต่อหน่วยนะครับผลรวมระหว่างค่าแรงกับค่าวัสดุนะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์นะครับพอนี้เวลาเราเบิกเราเทียบเราจะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ก็ใช้สูตรทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ทำยังไงก็ แล้วแต่เพื่อนๆใช้สูตรอะไรก็ได้ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์สำหรับผมก็จะใช้ตัวคูณด้วย100ก็คือ เอาจำนวนของ i ก็คือช่องผลของตัวนี้นะครับ เอาช่อง i ก็คือ 100,000 นะครับ 180,000 บาทตัวนี้ตั้งแล้วก็หารด้วยก็ตัวมันเองแล้วก็คูณด้วย100มันก็จะได้ช่องของเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ถ้าเราเห็นไหมฮะ i 12 หารด้วย i 12แล้วก็คูณด้วย 100% มันก็จะทำเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับในช่องนี้ส่วนช่องตัวนี้นะครับมูลค่างานก็ได้มาจากนะครับจำนวนปริมาณคูณด้วยผลรวมของค่าวัสดุและค่าแรงมันก็จะได้เป็นมูลค่างาน ทั้งหมดนะครับนั่นคือตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้ทั้งหมดนะครับเป็นของมูลค่าตามสัญญาที่เราทำเสนอก็เรียกว่าเสนอไปทาง owner ก็โอเคตามราคาตามหน่วยดังนี้หมายถึงว่าเราจบไปแล้วแล้วเราถึงมาทำตัวเรียกว่าฟอร์ม Payment หรือตารางแสดงการเบิกผลงานทีนี้ เรามาดูว่าช่องที่เราเพิ่มต่อไปเป็นช่องอะไรก็คือ ยอดเขาเรียกว่ายอดเบิกงวดนี้ก็คือ งวดที่เราจะเบิกเดือนแรกหรือเดือนต่อไปเดือนถัดๆไปมันก็จะโชว์นะครับผลมาจากอะไรนะครับผลตัวนี้ ช่องพวกนี้มาจากอะไรนะครับเปอร์เซ็นต์พวกนี้ เปอร์เซ็นต์ได้มาอย่างไงนะครับเปอร์เซ็นต์ของ ตัวนี้นะครับเอา ก็คือ เอายอดเบิกสะสมถึงงวดนี้ตั้งนะครับแล้วก็ลบด้วยนะครับลบด้วยยอดเบิกสะสมถึงงวดที่แล้วนะครับแล้วก็จะได้เป็น ตัวเปอร์เซ็นต์ของยอดเบิกงวดนี้นะครับส่วนยอดเงินของ ยอดเบิกงวดนี้มาได้ยังไงก็เหมือนกันก็คือเอา ยอดเงิน ของ ยอดเงินสะสมถึงงวดนี้ตั้งแล้วก็ลบด้วย ยอดเงินสะสมถึงงวดที่แล้วก็จะได้เป็นยอด เบิกงวดนี้นะครับ ส่วน ตัว เปอร์เซ็นต์ของ ตัวนี้เราใส่ไปได้เลยนะครับไม่ต้องมาอะไรก็คือเราจะเบิกกี่เปอร์เซ็นต์เราใส่ไปเลยย้ายเกิน 100% นะครับเราใส่ไปได้เลยนะครับส่วน ช่องจำนวนเงินนะครับส่วนถ้าเราใส่ 100% 100% ก็คือมันก็จะขึ้นเทียบกันก็คือเอาจำนวนของมูลค่างานตามสัญญาตั้งนะครับแล้วก็คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ของยอดเบิกสะสมถึงงวดนี้นะครับมันก็จะได้เป็นจำนวนเงิน ของยอดเบิกสะสมถึงวันนี้นะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ของยอดเบิกสะสมถึงวันนี้มาได้ยังไงก็คือเอา ยอดเบิกสะสมถึงวันนี้โยกมาใส่ในตัวยอดเงินเบิกสะสมถึงงวดที่แล้วก็สมมุติว่างวดนี้นะครับเราเบิก 5% เรา จะเก็บสะสมไว้เราก็ย้ายมาตรงนี้มาตรงในช่องของยอดเงินสะสมถึงงวดนี้นะครับ 5% เราก็โยกมาใส่ตัวเลขเท่ากันในช่องยอดเบิกสะสมถึงงวดที่แล้วก็คือ 5% เราก็ใส่ไปนะครับเห็นไหมพอใส่ 5% ในช่องยอดเงินเบิกงวดนี้มันก็จะหายไปนะครับเพราะว่าเราได้เก็บ เขาเรียกว่าข้อมูลไว้แล้วนะครับ งวดต่อไปเราจะเบิกอีก 5% ตัวนี้เราก็บวกไป 5% ของเก่ามี 5 เราจะบวกอีก 5 เราต้องใส่ 10% นะครับ 10% ในช่องเบิกของงวดนี้มันก็จะขึ้น 5% ตามที่เราต้องการแล้วก็มียอดเงินขึ้นมานะครับ งวดต่อไปเราก็เก็บสะสมอีกนะครับ ก็คือตรงนี้เป็น 10 เราก็ย้าย 10 มาใส่นี้นะครับ 10 มาใส่นี้เพราะเราเก็บ ฐานข้อมูลไว้ว่าเราเบิกแต่ละงวดเนี่ยมันสะสมได้เท่านี้นะครับได้ยอดเงินเท่านี้นะครับงวดต่อไปเราจะเบิกถึง20 20มีของเก่าที่เราสะสมไว้คือ10ถ้าเราเบิก20เราจะใส่ตรงนี้30นะครับตรงนี้มันก็จะขึ้น20ให้เราว่าเดือนนี้เราเบิก 20% แล้วก็จะเป็นตัวเงินออกมานะครับมันก็จะทำงานอย่างนี้นะครับจนครบ 100% นะครับนั่นคือกระบวนการของมันนะครับ ส่วนไอ้หัวข้อนี้ มันก็จะโชว์ตรงนี้ให้ดูนะครับหัวข้อของ A1 นะครับสมมติว่า item อื่นเราก็มีเบิกด้วยสมมติเบิกหลาย item นะครับตัวนี้เราอาจจะเบิก 5% ด้วยนะครับ item นี้เราเบิก 3% 2% มันก็จะขึ้น item เราเบิกแค่เอา 1.5% ก็ได้ นะครับมันก็จะได้เป็น 1.5% นะครับ แล้วก็ผลรวมตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ item เราเบิกไปเรื่อยๆมันจะรวมให้เลยนะครับ เงินทั้งหมด คือตัวนี้ตัวนี้นะครับที่เราเบิกนะครับตัวนี้นะครับ ที่เราเบิกนะครับตรงนี้แบบ 3% นะครับมีตัวเลขเบิกเพราะเมื่อกี้ตัวนี้มันมีตัวเลขให้เบิกผมไปใส่ช่องผิดนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้เราใส่อีก ตัวนี้ 10% เดี๋ยวนี้อาจจะเบิกเยอะหน่อยหลาย item นะครับ อันนี้ 3% นี้ยอดเงินทั้งหมดที่เราจะเบิก มันก็จะรวมให้ นะครับ มันก็จะรวมให้นะครับเนี่ยนี่คือยอดเงินที่เราจะเบิกถ้าสมมติว่าเราเบิกหัวข้ออื่นด้วยมี A1 แล้วเราไปเบิก A2 ด้วย เราใส่เลยนะครับผมสมมุติใส่ ตรงนี้ A2 4% นะครับแล้วก็ไป A2 นี่เขารวมแล้ว 4% เราไป A3 ด้วยมันมีทั้งหมด13 item ของหมวด A นะครับเราใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เราใส่ 4% มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ 15% มันก็จะโชว์แล้วก็จะรวมให้นะครับผลสุดท้ายนะครับหมวด A ทั้งหมดนะสมมุติหมวด A ทั้งหมดนะครับ มันก็จะมีซัมรวมอยู่ ซึ่งยอดเบิกทั้งหมดนะครับ นี่ นะครับมันจะมีซัมรวมอยู่ทั้งหมดนะครับรวมทั้งหมดเลยของ item A ตั้งแต่1ถึง A1 ถึง A13 แล้วก็มันเขียนว่า total for item A นะครับมันก็จะรวมตัวเลข item ทั้งหมดที่เราเบิกนะครับ ที่เราเบิกไว้ที่เราลงเปอร์เซ็นต์ไว้ก็คืองวดนี้ของงวดนี้นะครับเป็นเงิน เท่าไหร่มันก็จะมาซัมรวมข้างล่างนะครับที่จริงมันก็จะมีใบปะหน้าเดี๋ยวผมก็ทำให้เป็นคลิปต่อไปเพราะว่ากลัวว่าคลิปนี้มันจะ ยาวไปแล้วก็เดี๋ยวใบเบิกซึ่งมันจะทำเปอร์เซ็นต์ด้วยใบปะหน้านะครับใบปะหน้าสรุปทั้งหมดว่าเราต้องเบิกยอดรวมทั้งหมดแล้วก็ ค่า VAT เท่าไหร่ 7% คิดเป็นเงินเท่าไหร่ค่าเขาเรียกว่า ค่ารวมทั้งหมดนะครับที่เราจะเบิกเป็นจะมีใบปะหน้าอีกใบหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผม จะทำให้ น้องๆดูอีกทีหนึ่งส่วนตัวนี้ผมจะ ทำเป็นฟอร์ม Payment และวิธีทำการเบิกนะครับทีนี้มันจะมาดูตัวอีกตัวหนึ่งนะครับว่าที่เราเบิกนะครับ สมมุตินะครับ ไปตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆถ้าน้องๆเห็นมันจะมีตัว ก็เรียกว่าการเขียนโปรแกรมเพื่อให้มันโชว์ข้อความนะครับมีกี่ข้อความนะครับมีเบิกครบแล้วนะครับคงเหลือนะครับข้อมูลผิดพลาดทีนี้ผมจะใส่ให้น้องๆดูถ้าสมมุติว่าใส่ผมใส่เกินตรงนี้ผมเบิกเกินไปเลยนะครับ ผมเบิกเกินเลยนะครับเบิกเกินไป101ให้เกินไป 1% นะครับ มันก็จะมีข้อมูลโผล่ขึ้นมาว่าข้อผิดพลาดเพราะ ปกติแล้วมันเบิกได้แค่ 100% นี่ผมเบิกไปคือตัวนี้เป็น 101% ซึ่งมันติดลบมันมีข้อผิดพลาดซึ่งมันก็จะเตือนข้อความพวกนี้แต่ถ้าสมมุติว่า เป็นงวดสุดท้ายสมมุติว่า10งวดเบิกงวดสุดท้ายเราเบิกคือ 100% นะครับใส่ 100% ไปเลย มันก็จะบอกข้อความตรงนี้ว่าเบิกครบแล้วนั่น item นี้มันก็จะหายไปเปอร์เซ็นต์ก็จะหายไปเพราะว่ามันเบิกครบแล้ว เปอร์เซ็นต์ก็จะหายไปนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไอตัว ก็เรียกว่า Payment แบบฟอร์มที่เราจะเบิกระหว่างเดือนจนครบโครงการซึ่ง พวกนี้ทั้งหมดนะครับที่เราทำเนี่ยมันไม่ตายตัวนะครับก็คือเราอาจจะไปไว้สลับกับช่องนี้ก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะใส่เปอร์เซ็นต์เบิกในช่องนี้เลยก็ได้มันแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนที่จะ ทำตรงนี้ออกมานะครับผลสุดท้ายก็คือผลออกมามันจะเท่ากันทำยังไงก็แล้วแต่นะสมมติว่าน้องๆอาจจะมี เขียนโปรแกรมหมายถึงว่าเขียนตัว ที่จะเบิก ตัวทำ Payment เนี่ยนะครับในแต่ละช่องนะครับในแต่ละหัวข้อ ยอดเบิกงวดนี้หรือยอดเบิกสะสมถึงงวดที่แล้วหรือยอดเบิกสะสมงวด ถึงงวดนี้เราอาจจะสลับแล้วก็อาจจะ เขาเรียกว่าเขียนโปรแกรมสลับแต่ผลสุดท้ายเนี่ยคือมันต้อง ตัวเลขต้องออกมาเท่ากันนะครับเราไปสามารถอธิบายให้ทาง consult หรือพวกคุมงานนี่เขา เข้าใจว่าวิธีเราเบิกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับเวลาเบิกว่ายอดสะสมงวดที่แล้วคุณเบิกไปแล้วเท่าไหร่นะ ยอดคงเหลือเท่าไหร่อะไรยอดแล้วยอดงวดนี้ที่คุณจะเบิกเหลือเท่าไหร่ซึ่งเขาจะได้ดูว่าเราเบิกเกินหรือเปล่านะครับทีนี้ Payment นะครับการทำ Payment เนี่ยอันนี้คือตัว Payment ทั้งหมดเนี่ยมันจะทำเป็นเล่มมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ1โอเคมันคือฟอร์ม Payment ที่เราใส่ปริมาณเปอร์เซ็นต์งานเข้าไปแล้วออกมาเป็นเงินเป็นยอดเงินที่เราเบิกแต่ละ item แต่ละเดือนแต่ละ item เนี่ยซึ่ง แน่นอนว่าแต่ละเดือนเราเบิกกันไม่เท่ากันเพราะบางที item เรายังไม่ได้ทำเช่นการติดตั้งโคมอะไรพวกนี้ เราติดตั้งไม่ได้เพราะว่าโครงสร้างมันเพิ่งขึ้นนะครับเราเอาได้แต่เฉพาะพวกเดินท่ออย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะเบิกพวก item นั้นขึ้นไปนะครับแต่ทีนี้เวลาเราจะเบิกเราประกอบด้วยอะไรบ้างที่เราจะต้องทำประกอบนะครับก็1ก็คือพวก Payment ก็คือตาราง Payment ที่เบิกผลงาน2มันต้องมี S curve แนบนะครับก็คือเป็นเส้น S curve แนบไปด้วย3มันก็ต้องมีก็เรียกว่า progress งานหมายถึงว่าสมมุติว่าเราเดินท่อชั้นที่1ได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์เราก็ต้องทำ progress แนบไปด้วย วิธีทำ progress เดี๋ยว ก็เรียกว่าทำยังไงเดี๋ยวผมอาจจะทำให้ดู ทำให้น้องๆดูว่าเวลาเขาทำ progress แนบ Payment เนี่ยทำยังไงซึ่งมันจะมีขั้นตอนในการทำถึงใช้ เป็นโปรแกรม AutoCAD หรืออาจจะใช้มือขีดเขียนก็ได้ก็แล้วแต่ว่าทางผู้ควบคุมงานเขาจะเอาแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้น 1 มีตาราง Payment ก็คือตารางตัวนี้ 2 มันต้องมี S curve นะครับ S curve แสดงปริมาณผลงานเราว่าแต่ละเดือนเนี่ยเส้นมันจะโค้งไปยังไงมัน เป้าหมายที่เราวางไว้กับที่เราทำได้เนี่ยเส้นเนี่ย มันจะไปในแง่ลบหรือแง่บวกนะครับแล้วก็มีอะไรอีก 4 ก็มีรูปภาพ รูปภาพว่าเฮ้ยที่เราเบิกไปเนี่ย มันต้องมีรูปถ่ายแนบไปด้วยว่าเราเดินเสร็จตามที่เรา ลงใน Payment ว่าเฮ้ยตรงนี้เราเดินไปได้ 15% 20% เวลา consult เขาทำการตรวจนะครับตรวจ ตัว Payment ในตารางตัวนี้ที่เราเขียนไปแต่ละหัวข้อว่าเดินท่อเราได้แค่ 10% เขาก็จะดูตามไอตัว progress เสร็จแล้วพอดู progress เสร็จแล้วก็ progress ที่เราร่างอยู่ในแบบในแต่ละชั้นเขาก็จะไปเดินดูหน้างานตามที่เราไฮไลท์หรือเราทำใน AutoCAD ระบายสีลงไปให้เขาเห็นว่าตรงนี้นะจุดนี้นะที่เราไฮไลท์เนี่ยมันเสร็จไปแล้ว 15% 20% อะไรเงี้ยแล้วก็มีรูปประกอบเขาก็ไปเดินดูว่าจริงตามที่เรา ได้ทำแนบไปหรือเปล่าถ้าเขาไปดูแล้วปริมาณที่ทำจริงเนี่ยมันได้น้อยกว่าเขาก็ต้องมาตัด Payment ที่เราทำไปเราสมมุติว่าเบิก 10% แต่ว่าปริมาณงานที่เราทำได้แค่ 5% หรือ 7% เขาก็ไม่ให้เบิกแค่ 10% เขาก็ตัดออกนะครับเขาก็เหลือแค่ 7% ตามสภาพหน้างานจริงนะครับแต่เดี๋ยวผมจะทยอย ก็เรียกว่าทำคลิปให้น้องๆดูว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างอันดับแรกก็คือทำตาราง Payment ก่อนนะครับพอเสร็จตาราง Payment ตัวนี้ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับเสร็จแล้วมันทำเขาเรียกว่าใบปะหน้านะครับใบปะหน้ามันจะมีรูปร่างประมาณไหนใบปะหน้าก็เนี่ยประมาณนี้นะครับซึ่งเรา ก็เดี๋ยวเราก็จะทำมันก็จะมีอะไรพวก รวมราคาอะไรพวกนี้นะครับมีค่า แว็ก 7% มีค่าดำเนินและกำไร 1.3 ขึ้นตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะทำให้ดูทีหนึ่งมันจะมี ถ้าน้องๆดูมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์มีผลงานมูลค่าแต่ละก็เรียกว่านะครับซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผม จะ ก็เรียกว่าทำตัวอย่างให้น้องๆดูนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือจะให้น้องๆได้ก็เรียกว่าศึกษาไปเป็นแนวทางก่อนนะครับว่ารูปแบบการทำ Payment ซึ่งมันจะผิดกับรูปแบบของการทำ BOQ ซึ่ง BOQ เรามีช่องน้อยกว่านะครับ ช่องน้อยกว่าส่วน Payment มันก็จะมีช่องเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ การใส่ก็เรียกว่าโปรแกรมหรือการใส่สูตรในแต่ละช่องที่ให้มันเรากรอกข้อมูลเข้าไปแล้วให้มันทำงานยังไงนะครับผลออกมายังไงนะครับ ถ้าเราทำก็เรียกว่าแค่ คอลัมน์เดียวหรือแนวเดียวหรือ บรรทัดเดียวก่อนบรรทัดนี้ก่อนนะครับใส่ข้อมูลไปให้หมดเสร็จแล้วเราก็ก๊อปวาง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 คือก๊อปวางลงมาหมด ทำงานได้กันหมดเหมือนกันหมดนะครับ นี่คือเวลาเราทำสูตรเราไม่ต้องทำสูตรทั้งหมดเราทำแค่แถวเดียวนะครับแถวเดียวเสร็จแล้วพอทำมัน work แล้วทำงานตามที่เราต้องการแล้วเราก๊อปวาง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 เลยนะครับก๊อปวางลงทุกแถวที่เราทำนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยว เขาเรียกว่า คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมทำตัวใบปะหน้าให้นะครับเพราะพอได้ข้อมูล พวกยอดเบิกทั้งหมดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็เอาไปใส่ใบปะหน้านะครับของ ตาราง แนบกับตารางของตัวนี้ก็คือตาราง Payment ตัวนี้เขาเรียกเป็นตาราง Payment ใบปะหน้าของ Payment ก็จะมีอีกใบหนึ่งก็คือใบสรุปเวลาเขาดูใบสรุปว่าเราเบิกวันนี้เท่าไหร่กี่เปอร์เท่าไหร่ส่วนตัวเนี้ยเขาดูก็คือให้คนตรวจงานไปดูเวลาเราใส่ตามเปอร์เซ็นต์ว่าคนตรวจงานก็ จะเป็นพวก consult มีกันหลายคนนะครับว่า คนไหนจะไปดูการตรวจงานคนไหนต้องมาเช็ค Payment ซึ่งก็จะทำหน้าที่ไม่เหมือนกันเขามีหลายคนนะครับหรืออาจจะเป็นคนเดียวกันก็แล้วแต่อันนั้นแล้วแต่เขานะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นตารางนะครับเป็นคร่าวๆเพื่อให้น้องๆหลายคนคิดว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะต้อง เป็นผู้รับเหมาเองหรืออะไรพวกนี้นะครับมีความก้าวหน้าในการงานอาจจะออกไปรับเหมาเองถ้าออกไปรับเหมาเองนะตารางพวกนี้มันจะมีประโยชน์ต่อน้องๆนะครับว่า เวลาเราทำตารางเบิกเงินแต่ละงวดทำยังไงนะครับ อันนี้ก็เรียนรู้ไว้นะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะครับจะได้มีความรู้เก็บไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าผมอธิบาย ขาดตกบกพร่องการใดต้องขออภัยด้วยนะครับมันอาจจะ ซับซ้อนนิดนึงแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าน้องๆตั้งใจ เรียกว่าตั้งใจศึกษานะครับ ศึกษาดีๆ ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เราอย่าไปคิดทำ ทีเดียวทั้งหมด เราทำแค่ เขาเรียกว่าเนี่ย แถวเดียวก่อนนะครับ เราทำแค่แถวเดียวก่อนเสร็จแล้วพอเราทำ work แถวเดียวเราก็ก๊อปวางก๊อปวางก็ง่ายแล้วครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ นั้นคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ